สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรียกว่าสมกับชื่อละคร The Rising Sun จริง ๆ เลยนะคะ เพราะว่าแดดยิ่งแรงทีมนี้เขาก็ยิ่งคึกคักค่ะ ช่วงนี้ก็ระดมถ่ายทำแต่ฉากใหญ่บิ๊กเบิ้มล้วนๆ ล่าสุดก็จัดซีนบู๊พลังงานแสงอาทิตย์ให้กับพระเอกณเดชน์ได้โชว์แมนทำคะแนนกับนางเอกญาญ่าไปอีกโขเลยค่ะ
คู่จิ้นณเดชน์ญาญ่าจับมือกันสร้างตำนานฉากบู๊ขึ้นแล้วค่ะ โดยถ่ายทำฉากยากของละครที่ทุกคนรอคอย เรื่องรอยฝันตะวันเดือดที่เขาใหญ่ เป็นฉากที่ณเดชน์และญาญ่าโดนยากุซ่าโรคจิตโออนุชิต มาปรากฏตัวในเรื่องนี้นำพรรคพวกตามมาจากญี่ปุ่นมาสังหารถึงไร่ที่เมืองไทย และที่กลายเป็นตำนานก็เพราะผู้กำกับพี่หนุ่มกฤษใช้เวลาถ่ายทำตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นจนแสงหมด ถ่ายได้แค่ฉากครึ่งเท่านั้น ด้วยความละเมียดขั้นสุดยอด ภาพสวยเกินบรรยาย ญาญ่าใจเพชรใช้มือเปล่าสู้ตีลังกาบูสวยสง่างาม แบรี่ใช้ดาบซามูไรเทศทะลุจอทุกกระบวนท่า เรียกว่าประสานใจกันเป็นหนึ่งเดียว แจ้งเกิดราชาและราชินีนักบูแน่นอน แหมถ้าไม่รักกันจริงทำไม่ได้นะคะเนี่ย
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับที่เล่นบู๊เยอะขนาดนี้ครับ
โอเคค่ะ สนุกดีค่ะ
หนุกย่าแบบว่าเตะได้แมนมากครับ เล่นเองเสียวเองกลัวเองเล่นเล่นไปก็กลัวเหมือนกันโอ้มีดหลายมีดมากเลยฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีครับคุณพระคุ้มครองไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะ
ใช่มีแต่ตกขม
อดใจรอกันอีกนิดเดียวนะคะ แต่ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะ กลางปีนี้กับซีรีส์ Hot The Rising Sun รอยรักหักเหลี่ยมตะวัน รอยฝันตะวันเดือด ด้านผู้จัดอารมณ์ดีพี่อุ๊บพัชนีก็ work hard ไม่แพ้กันค่ะ เปิดกล้องละครถี่ยิบเลยเอาใจแฟ